สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ กิต.คนอิสานครับ หากินพอกระเทิน มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งกับดักครับ ที่ดักไว้ ว่าสิมีแต้มบ่ ไปเบิ่งกันเลยครับ หมายแรก ยังบ่มีแต้มครับ โอ้ ครับ กับดักอะ นี่ครับ เป็นขี้ไถแบบเก่าแล้วครับ นี่ทางครับ นี่เป็นขวยมัน จักจะอยู่บ่อยู่ตัวนี้ครับ ไปต่อครับ ไปลุ้นกันว่าจะมีแต้มอีกบ่ ไปครับ นี่ครับ หมายนี่ครับ ดักไว้ตรงนี้อันนึงครับ โอ้ ยังบ่ทำงาน ยังอยู่คือเก่า หนูน่าจะออกรอบดึกมั้ง ไปครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็ยังเงียบ เงียบอยู่คือเก่า ไปครับ ต่อไปครับ ไปครับ ลุ้นกันครับ นี่อยู่ข้างหน้านี่ครับ เป็นร่องน้ำครับ เป็นทางร่องน้ำ ยังอยู่เหมือนเดิม พู้นนะครับ ทางมันนะ มีแต่ฮอยตีนหนูเลยนะครับ ตรงนี้ ไปต่อครับ ยังบ่ทำงาน ไปครับ นี่ครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับ เป็นทางร่องน้ำครับ มันเป็นสามแยก แต่ทางหนูก็น่าจะแล่นอยู่ครับ ไปครับ ลุ้นว่าจะมีตัวบ่ เอ้า เชือกตึง อุ้ย ไหนล่ะ เอ้า โอ้ครับ เบิ่ง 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 ป๊าด ตัวบักเอฟเลยครับ อู้ เบิ่งเงาหางเกือบส่ำนิ้วโป้ครับ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ดักไว้คือเก่าครับนี่ครับ มันจะเป็นทางร่องน้ำครับนี่ครับ ตรงนี้ร่องน้ำไปข้างหน้า ตรงนี้ครับ มันทั้งซ้ายทั้งขวา เป็นสามแยกครับ ไปครับ นี่ครับ ผลงานตัวแรก อู้ ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ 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 ไปต่อครับ โอ้ เขียดโม่ครับ นี่ เขียดโม่หลายครับ นี่ครับ บ่ได้เอาแนวคุบแนวใส่มาครับ นี่ครับ เขียดโม่ครับ ไปต่อครับ ไปครับ นี่ครับ ข้างหน้านี่ก็ดักตามร่องน้ำอีกคือกันครับ เบิ่งว่าจะมีแต้มบ่ครับ อู้ กับดักทำงานครับ แต่บ่โดนครับ เดี๋ยวขออนุญาตห่างก่อน ไปครับ ไปต่อครับ หมายหนึ่งอยู่ข้างหน้านี่ครับ ใกล้ๆ กันนี่ครับ อู้ ยังบ่ทำงานครับ นี่ครับ ไปครับ ไปต่อครับ ไปครับ หมายร่องน้ำคือเก่าแหละครับ มันจะเป็นร่องคัดน้ำ เอ้า กับดักหายครับ หายไปไหน นี่ นี่ครับ อู้ บักจูดใหญ่ครับ อื้อหือ เอา นี่ครับ ไซส์สวย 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 นี่ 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 นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน นี่ครับ ดักไว้คือเก่าครับ ตามร่องน้ำ นี่ก็เป็นร่องน้ำครับนี่ นี่ครับ ผลงานแต้มที่สองครับ ไปครับ หมายนี่ครับ หมายสุดท้ายครับ นี่ครับ ฮอยขวยมันครับ อู้น กับดักอยู่นี่ โอ้ ยังมาทำงานครับ ไปครับ ไปต่อครับ ไปครับ โอ้โห หญ้าที่หกแน่ครับ เอ้า กับดักหาย เชือกตึง นี่ครับ โอ้ นะครับ ไซส์สวยๆ ครับ กระดูกกำลังอ่อนเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน นี่ครับ แต้มที่สามครับ สวยๆ ครับ ไปครับ เบิดแล้วครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ ครับ สรุปผลในค่ำนี้ครับ ที่ออกมาเบิ่งกับดักครับ ที่วางไว้ตอนแลงเมื่อกี้นะครับ ตอนหัวค่ำครับ สามแต้มสวยๆ ครับ พอได้ขั่วได้แกงครับ โอเคครับ สวัสดีครับ